4 สถิติฟุตบอลโลกที่โคตรยากต่อการทำลาย ฟุตบอลโลกนั้นเริ่มแข่งขันครั้งแรกในปี 1930 มีสถิติต่างๆเกิดขึ้นมากมาย บางก็โดนทำลายเป็นว่าเล่น แต่ว่าบางสถิตินั้นที่ถูกสร้างขึ้นมาไม่มีวี่แววเลยครับที่จะโดนทำลายเลยแม้แต่น้อย ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม และนี่คือสุดยอดสถิติของศึกฟุตบอลโลกที่ไม่น่าจะมีใครทำลายลงได้อีกแล้ว สถิติที่ 1 นักเตะได้แชมป์โลกมากที่สุด การคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกสักครั้งหนึ่งเป็นเหมือนเกียรติประวัติสุดยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งในชีวิต มันต้องอาศัยจังหวะต่างๆที่ลงตัว ได้สักครั้งก็แทบจะปลื้มแล้ว มากกว่า1ครั้ง ยิ่งเป็นเรื่องที่สุดมหัศจรรย์ แต่ว่าสำหรับเปเล่ตำนานราชันลูกหนังโลกของประเทศบราซิล เคยได้สัมผัสกับตำแหน่งแชมป์ฟุตบอลโลกถึง 3 สมัย ในปี 1958 1962 และ 1970 ซึ่งปัจจุบันสถิตินี้ถือเป็นเรื่องยากจนแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะมีใครมาทำลายหรือเทียบเท่าไข่มุกดำ เพราะว่าคุณต้องไปเล่นฟุตบอลโลกสม่ำเสมอมากกว่า 3 สมัย และทุกอย่างมันต้องมาในเวลาที่เหมาะสมสุดๆ ดังนั้นการได้แชมป์จำนวนขนาดเปเล่ซึ่งได้แชมป์ไปทั้งสิ้น 3 สมัย จึงเป็นสถิติที่แทบจะเป็นไปไม่ได้อีกแล้ว สถิติที่ 2 นักเตะที่ยิงเยอะที่สุดใน 1 ทัวร์นาเมนต์ จำตอนที่โรนัลโดตำนานดาวยิงชาวบราซิลคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2002 ด้วยการยิงไป 8 ประตูได้ไหมครับ โดยครั้งนั้นทีมแซมบ้าคว้าแชมป์โลกเป็นสมัยที่ 5 และเราฮือฮาเป็นอย่างมากครับกับสถิติ 8 ประตูของโรนัลโด R9 แต่ว่าสถิตินั้นถือว่าเป็นอะไรที่เบสิกมากๆ เมื่อเทียบกับสถิติตลอดกาลของรายการนี้ โดยสถิติดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นในปี 1958 จุสฟงแตงดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศส ในตอนนั้นยิงเป็นบ้าเป็นหลัง ยิงกันบ้าพลังเหลือเกิน โดยซัดไปถึง 13 ประตูในทัวร์นาเมนต์เดียว ซึ่งนับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ก็ยังไม่มีใครทำได้ใกล้เคียง แล้วยิ่งดูจากฟุตบอลสมัยนี้สิครับ ที่เปลี่ยนไปด้วยแท็กติก ความทันกันในแต่ละเกม โดยเฉพาะการเล่นเกมรับเมื่อดูจากดาวซัลโวในช่วงหลังๆ ยิงยังไงก็ไม่เกิน 6 ประตู ดังนั้นสถิติ 13 ประตู จึงเป็นสิ่งที่เราคงไม่ได้เห็นอีกแล้ว สถิติที่ 3 ทีมที่ยิงได้เยอะที่สุดใน 1 ทัวร์นาเมนต์ การมาเล่นฟุตบอลโลกนั้นมาตรฐานของแต่ละทีมที่เข้ามานั้นต้องไม่ธรรมดา โอเคแหละครับว่าในรอบแรกอาจจะมีการเคี้ยวหมูอยู่บ้าง แต่ว่าพอเข้ารอบลึกๆ เกมมันก็ยิ่งสูสี จะยิงกันถล่มทลายมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยาก โดยเฉพาะการเมคประตู แต่ว่าก็มีอยู่ทีมหนึ่งที่สามารถสร้างสถิติมหัศจรรย์ขึ้นมา กับการเล่นเกมรุกด้วยการยิงในทัวร์นาเมนต์เดียวไปถึง 27 ประตูเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในปี 1954 ฟุตบอลโลกที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยในตอนนั้นทีมชาติฮังการียิงประตูไปตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ทั้งสิ้น 27 ประตู จากการลงสนาม 6 นัด เฉลี่ยก็คือเกือบ 5 ประตูต่อนัด รวมทั้งเกมที่ไล่ถล่มเกาหลีใต้ไป 9 ประตูต่อ 0 ซึ่งเป็นสถิติการถล่มที่ขาดลอยมากที่สุดของฟุตบอลโลกในคราวนี้อีกด้วย แม้ว่าฟุตบอลโลกในสมัยนี้จะมีเกมการลงสนามมากขึ้น คือแต่ละทีมจะมีโอกาสลงสนามมากที่สุดคือ 7 นัดแต่ว่ามาตรฐานฟุตบอลปัจจุบันมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะยิงกันยับขนาดนี้ ว่ากันง่ายๆหากจะยิงให้ได้แบบฮังการีคุณต้องยิงเฉลี่ยเกมละ 4 ประตูเลยทีเดียว ซึ่งแน่นอนว่ามันแทบไม่มีทางเป็นไปได้ สถิติที่ 4 ยิงรวมเยอะที่สุดใน 1 เกม ฟุตบอลในยุคปัจจุบันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะยิงประตูกันมากมาย แม้ว่าเป้าหมายของกีฬาชนิดนี้ก็คือการยิงประตูฝั่งตรงข้ามให้ได้ โดยสถิติสูงสุดในการยิงประตู 1 เกมของศึกฟุตบอลโลกนั้น เกิดขึ้นในปี 1954 โดยทีมชาติออสเตรีย เอาชนะทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ชาติเจ้าภาพในคราวนั้นไป 7 ประตูต่อ 5 นั่นหมายความว่ามีการยิงรวมในเกมเดียวถึง 12 ประตู ยิ่งเมื่อมามองกันในยุคนี้ สถิติดังกล่าวก็น่าจะอยู่ยงคงกระพันไปอีกนาน โดยการพัฒนาในเรื่องของแท็กติก ในเรื่องของการเล่นเกมรับทำให้โอกาสยิงนั้นยากมากยิ่งขึ้นในแต่ละเกม ยิ่งทีมที่สูสี ยิ่งเกมที่ทันกัน โดยค่าเฉลี่ยยิงต่อเกมนั้นไม่เกิน 3 ประตูในยุคปัจจุบัน หรือเต็มที่ก็ 2 ลูกกว่าๆ มันจึงแทบเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะมีการผลิตประตู 12 ลูกใน 1 เกมสำหรับสถิติตลอดกาลของฟุตบอลโลกอันอื่นๆ ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำลาย แต่ว่ามันก็ยังมีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้ แต่ว่าสถิติดังกล่าวที่เราคัดมา มันก็คือสุดยอดสถิติที่คงจะอยู่คู่กับฟุตบอลโลกไปอีกนาน